ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เรามาเยี่ยมเยี่ยมไม่ใช่มาเยี่ยมมาเยี่ยมลุงตุ๋ยอีกนะครับ
เอา เอา
กันอีกนะครับ เออเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ นั่งกินข้าวด้วยกัน ใต้เราแน่ชูนั่นด้วยครับ I love you นิ้วห่างกันนะครับ ไม่ได้นิ้วชิดกัน ถ้านิ้วชิดกันสามนิ้วนี่ครบไม่ได้นะครับ
Oh no.
อ่า
บางเกินปลีค่ะ ไม่อยากโชว์ตัว
อันนี้ก็เจ้าของบ้านนะครับ
ว้าวว้าวว้าว
อ้าวเฮ้ย
จังเลย เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ชูชูไปสามนิ้ว มันชินใช่ไหม มันเป็นกระแส ขนาดจะชูสองนิ้วยังเป็นสามนิ้วเลยเมื่อกี้
เอา Oh no.
สองนิ้วดูไม่ครบยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
มันเป็นอะไรมันจะชูกันจะนิ้ว
นี่ครับประธานของงาน ห้ามห้ามสามนิ้วไป
กูดูก่อนเดี๋ยวผิด
กินเพียบครับ มังสวิรัติทั้งนั้นนะครับ
ไม่รู้ว่าจะมาเยี่ยมผู้ป่วยหรือว่ามากินเย้ยผู้ป่วยกันแน่
เนี่ยเขาบอกว่าคนยิ้ม ถ้ายิ้มเป็นยังอยู่นาน ยิ้มหน่อยดิ
อ้าวเฮ้ย
เขาบอกว่าถ้าทักแล้วเฉยเนี่ย <laughs> อ๋อยังยิ้มได้อาจอยู่นานเว้ย
ว้าวว้าวว้าว
ไอเนี่ย ไออาจารย์เคหัว
เออ เจริญนะครับ นิ้นห่าวเราเซอ
นี่หานี่หา
เออนี่คือครูสอนภาษาจีนผม <laughs> ลูกศิษย์ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ มันก็จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
โอ้ยได้นี่หนาวนี่นะว่าใช้ได้อะ
เออ นิ้นห่าวเราเซอ
ขออภัยเฉินหลงไปท่องยุทธจักรซะนาน ลืมกระบวนท่าไอ้หนุ่มหมัดเมา กำลังฝึกไอ้หนุ่มหมัดหมาครับ
ยังจำผมได้ใช่ไหม
โอ้ยจำได้
เออ
จะมาเรียนทุกวันเลยถ้าอยู่ใกล้
เออ
มาเลยครับ
อืม นี่อาจารย์ระดับปรมาจารย์ภาษาจีนเลยนะเนี่ย ชื่อ ชื่ออะไรนะ ครูกู้ อืม ครูกู้ ไม่ใช่อาจารย์กู้นะครับ
วาย
ศรีราชวงศ์นะเขาฉายหนัง
คุณเนี่ยโอ้โหสร้างสรรค์เพลงใช้ได้ แต่คุณไปส่ง
เพลง
Messenger ผมไม่เล่น Messenger
ทวดของแห้วมันแกวเลยกู
อ๋อเหรอ
ฉะนั้นมันเลยไอ้อย่าไม่ได้เสพเพลงของคุณอ่ะ
อ้าวแล้ว
เสพไม่ได้เต็มที่
แล้วครู ครูไปได้ยินเพลงผมจาก ทางไหนอะ
ก็ไม่รู้ว่ามันหลุดออกมาจากทาง เฟซบุ๊ก บ้าง
หลุดเหรอเพลงนะไม่ใช่นก
เหรอ
แต่คุณส่งส่วนมากส่งไปทาง Messenger
เป็น Messenger อ๋อ
ผมไม่มีผมไม่เล่นนะนั่นแหละ
อ๋อไม่มีแอป Messenger
ใช่
โอเค
ครับวันนี้ก็จะมาขอนำเสนอ เพลงที่ผมแต่งเองนะครับ ยังไม่มีดนตรีนะครับ ต้นฉบับครับ
เมื่อมองฟ้าอุราคามน ใจคิดถึงคนที่อยู่ห่างไกล ยามนี้ลมหนาวพัดปลิวใบไผ่ คนรักจากไปไม่มีหวนคืน จากกันด้วยดี สิบปีไม่กลับมา ไม่เคยเจอหน้า บ้านนาคอยเหงา ในใจห่วงหา มองฟ้าใสสด ใจเหลืออดสุดอาลัย ดูเฟซเพจไลน์ ไม่มีติดต่อ ไม่โพสต์คารอเนิ่นนานผ่านมา
ได้ช่องละได้ช่องโปรโมทเลยโปรโมทแต่งเองแต่งมาหลายเพลงแล้วไม่ดังสักทีโอ้
เออลงเฟซลงไลน์
ผมก็แต่งมาเป็นสิบสิบกว่าเพลงแล้วมั้ง
เอ้ย คุณคุณเอาไลน์ไลน์มาให้ผมหน่อยก็ได้
ฮะ อ่าแลกไลน์กันแล้วครับตอนนี้
เอ อตอนนี้
เอาไลน์ใช่ไหมออกไลน์ออกไลน์ เดี๋ยวเอาไลน์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไลน์ออกไลน์ออกไลน์
แฟนเพลง ครับก็ เป็นคลิป การมาเยี่ยมผู้ป่วยนะครับลุงตุ๋ยนะครับ ก็แกก็อาการยังดีอยู่ยังร่าเริงดีอยู่แซวคนเก่งอยู่นะครับ ก็ขอให้แกอายุยืนยืนแล้วก็หายไวๆนะครับ ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ